แล้วเขาไหลแรงมากเลยเมฆอะไปแล้ว ทุ่งนาแบบนี้ข้าวออกรวงเลาะหาปลาในนาข้าว หาปลาในนาข้าวข้าวตอนเวลาข้าวออกรวงอะปลาในนาข้าวจะมันนะ มีความมันพูดไปงั้นแหละแต่เดี๋ยวนี้ อาภรณ์ไม่ตกปลาไม่หาปลาแล้วค่ะพูดไปงั้นแหละถ้าเป็นสมัยก่อนไม่เหลือค่ะ ไม่เหลือสองคนกับคนบนฟ้านี่โอ้โหออกจับปลากันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ <chuckles> ปล่อยวาง ปล่อยวางตั้งแต่เด็กจับปลามาเยอะค่ะ ตอนนี้ปล่อยวางแล้วค่ะ เมื่อก่อนก็ยืนตกปลาตรงนี้เลยเนี่ยคนบนฟ้ายืนตกปลาในนาข้าว ยิ่งเวลาข้าวเหลืองๆนะปลาเขากระโดดกินรวงข้าวอะ แล้วปลาจะไม่คุณต้อมขำหน้าเขียวเลยเอาจริงๆเวลา ข้าวออกรวงเหลืองๆเวลาปลามากินข้าวปลาหมออะเขาจะมีความมันแล้วก็หอม ไม่คาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ย ไหลแรงมากสงสัยเมฆไหลแรงมากสงสัยจะไปกรุงเทพคุณต้อมบอกใช่ๆๆไปแล้วไปกรุงเทพแล้วเนี่ยเมฆไหลลิ่วๆๆๆเลย เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแพนกล้องยังไงดู ให้ดูแบบเมฆเขาไหลไวมากอะ เนี่ยเคลื่อนไหวนั่นไงนั่นไงนั่นไง มุมนี้มุมนี้เห็นไหมเมฆเขาเคลื่อนไหวไวมาก เมฆเขาเคลื่อนไหวไวมาก ฟ้าอย่าแลบเด้อนั่นไงนั่นไงเมฆเคลื่อนไหวไวมาก เคลื่อนไหวเร็วมากค่ะ ชายคาพี่ก็ไปแถบหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้ชายคาโรงเก็บรถชั้น2ค่ะชั้นล่างค่ะ ก็เลยยืนอยู่ในร่มจริงๆแล้วฝนตกแล้วด้วยค่ะแต่ตกไม่เยอะตกไม่เยอะ ตกไม่เยอะ กะว่าจะออกมาปลูกต้นบอนสี ให้เป็นทิวแถวริมฟุตบาทข้างๆบ้าน พอมาเจอบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีเลยค่ะเปิดกล้องไลฟ์สด อร่อยนะปลาหมอใช่ๆๆๆเหมือนกันเลย ปลาหมอในนาข้าวออกรวงอะคือเขาจะมีความหอมมัน ยิ่งถ้าปิ้งนะแบบว่าปิ้งกับเตาถ่านอะ หอมอร่อยหอมมากไม่มีกลิ่นคาวเลยแหละ อุ๊ยๆๆๆๆๆเมฆไหลแรงมาก มาใช่ไหมคะพี่มองไม่เห็นมาไม่เห็นกี่ดวงตาคุณต้อมพี่มองไม่เห็นค่ะ เพราะปกติพี่จะใช้เครื่องโทรศัพท์ของลูกสาวเครื่องเล็กๆที่ว่าตัวหนังสือเล็กอะค่ะนั่นน่ะจะมองเห็นดวงตาแต่อันนี้ไม่เห็นค่ะไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย มาเท่าไหร่เนาะเพราะว่า3วันแล้ว ลมบนของพี่อภรหายค่ะ เหลือ25เต็มที่ค่ะ25เต็มที่ มากี่ดวงตาเนาะคุณต้อม เอาละฟ้าขาวแล้วเมฆเริ่มขาวแล้วถ้าเมฆเริ่มขาวทีนี้ฝนก็จะกระหน่ำแล้วค่ะ ฝนก็จะหน่ำแล้วค่ะกระหน่ำแล้ว ตอนนี้ยืนอยู่ในชายคา ก็โดนฝนนิดๆหน่อยๆค่ะโดนฝนนิดๆหน่อยๆ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปแล้วค่ะเป็นปุยเมฆสีขาวลอย ลอยละลิ้วค่ะไวมากไวมากค่ะเนี่ยค่ะ ปุยเมฆลอยละลิ้วเลยค่ะ ลมบนมีกี่ดวงตาเนาะคุณต้อมจ๋า เดี๋ยวจะให้ฟังให้ดูที่มาของเสียง กังหันลมค่ะกังหันลมมีสองตัวค่ะหมุนติ้วๆอยู่นั่นนะคะ ที่มาของเสียง กังหันลมกังหันลมค่ะ อุ้ยเมฆ <laughs> สงสัยจะไปหาคุณต้อมจริงๆนั่นแหละ ริ้ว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 เลย เมฆลอยละลิ้วเลยค่ะ อุ้ยไวมากไวมาก อย่าหอบฝนไปตกที่อื่นหมดนะ อย่าหอบฝนไปตกที่อื่นหมดนะตกที่นี่ก่อนตกที่นี่ก่อน ว้ายพายุแรงมาก พายุเริ่มแรงมาก อยากได้บรรยากาศ